กราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีคอนเทนต์หนึ่งที่ว่าสิเฮ็ดพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้บ่าวแมนไชก็กำลังต้องการ ซึ่งว่าบ่าวแมนไชก็ต้องการสิ่งของอย่างหนึ่งก็คือข้อต่อที่ว่าอัดปลายท่อพี่น้อง และบ่าวแมนไชก็สิไปซื้ออยู่ร้านจีนพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็สิถือโอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมการมาค้าขายเครื่องของชาวจีนอยู่ลาวเราพี่น้อง ว่าร้านว่าร้านของชาวจีนเป็นจั่งใด ขายมีสินค้าหยังแหน่อยู่ในหั้น ว่าร้านขายเครื่องของจีนสิเป็นจั่งใดหั้นนะพี่น้อง อาจสิมี ถ้าเป็นคนลาวก็อาจสิคุ้นคุ้นคุ้นตาพี่น้องก็เคยเห็น ถือว่าเคยเห็นเป็นธรรมดา ถือว่าเป็นธรรมดาทั่วไป แล้วก็มื้อนี้บ่าวแมนไชก็ถือโอกาสที่ว่าสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับผู้ที่ว่าอยู่ต่างประเทศบ่หรือว่าพี่น้องชาวไทยบ่หรือว่าผู้ที่บ่ได้อยู่ลาวเนาะอาจสิบ่เคยเห็นนะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวแมนไชก็สิออกไปแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าเขาเจ้ามีสินค้าขายแนวใดแล้วก็ร้านเป็นลักษณะใดพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องบ่าวแมนไชสินำพาไปเลยพี่น้อง
และมื้อนี้บ่าวแมนไชก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมร้านจีน แล้วก็สิถือโอกาสแนะนำเคล็ดลับวิธีซื้อเครื่องนำคนจีนที่ว่ามาค้าขายอยู่ลาวพี่น้อง ส่วนใหญ่ชาวจีนที่ว่ามาค้าขายอยู่ลาว เขาเจ้าสิเก่งเรื่องค้าขาย เขาเจ้าสิร้องราคาสูงสูงไว้พี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้เครื่องถูกก็ต้องต่อราคาเขาเจ้าพี่น้อง ถ้าว่าผู้ใดบ่มักต่อแหน่นี่ก็สิได้ราคาสูง ถ้าว่าผู้ใดต่อนี่บางเทื่อนี่ราคาหลุดหลุดเคิ่งเคิ่งพู้นล่ะพี่น้อง มันอะ เขาเจ้าอาจจะเอิ้นราคามาแสนหนึ่ง เราต่อห้าสิบพันนี่เขาเจ้าก็ขาย เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ว่าบ่าวแมนไชเคยซื้ออยู่เขตนอก อยู่แถวร้านจีนในเขตนอก แถวชนบทหรือว่าต่างแขวงก็สิเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่พี่น้อง แต่ว่าสำหรับร้านอยู่นครหลวงนี่ก็สิบ่ปานใด อาจสิเป็นราคากลางทั่วไปพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีอยู่ร้านที่ว่าเอิ้นราคาสูง และร้านนี้ก็สิเป็นแนวใดเราก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง และร้านทางขวามือที่เราเห็นนี่ก็สิเป็นร้านจีนคือกันพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้ว
ซื้ออันนะ ขอต่อเออนั่นขอต่ออัดทอนะ นี่ก็สิเป็นสินค้าที่ร้านจีนขายพี่น้อง ครบมีเบิดทุกอย่าง มีหลายอย่างและสินค้าอยู่นั่นบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เหยื่อเบ็ด เครื่องเบ็ด สากกระเบือยันเรือรบ เพิ่นขาย นี่บ่าวแมนไชก็มานี่ก็ต้องการขอต่ออัดนี่พี่น้อง ตัวอัดสิมาซื้ออยู่นี่เลยมีอันบ่ตัวอัดบ่
ฝาอัด
เออ
มี
เออเอาตัวอัดนี่
เบอร์หยัง
อันนี้เออเบอร์
สิบแปดหรือว่าสาวอันนี้สิบแปด
ตัวสิแม่นสิบแปดน่ะแม่นตัวสิบแปดน่ะ ตัวอัดเลยได้ตันได้
นี่แบบนี้
เออ ตัวนี้เศร้าวะ
สาว
เออสินค้ามันมีหลายอย่างนะพี่น้อง ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ เฮ็ดเรือน เครื่องอะไหล่รถจอกรถจักรเรียกว่าครบอยู่ในนี้ เป็นสินค้ามาจาก ประเทศจีน หรือว่าถือราคา ถูก ตามเงื่อนไขผู้ใดที่ว่ามีเงินน้อยล่ะพี่น้อง ผู้ใดมีเงินน้อยก็ซื้อเครื่องจีนใช้ ผู้ใดที่มี มีเงินหลายก็ใช้ เครื่องของไทย ตัวนี้ราคาก็ประมาณอยู่ สองแสนห้าหาสามแสน ประเภทนี้พี่น้อง ตกเป็นเงินบาทก็สิประมาณพันบาทหรือว่า เจ็ดร้อยแปดร้อยนี่ละเครื่องประเภทนี้ สำหรับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วพี่น้องสำหรับสิ่งสิ่งของที่ว่าบ่าวแมนไชไปซื้อมาก็คือ ข้อต่ออัดปากท่อพี่น้องซึ่งว่าสิเอามาอัดท่อนี้เนื่องจากเราสิตัดท่อตัวนี้ออกพี่น้อง เราสิตัดแต่ก็อัดน้ำไว้นะพี่น้อง สิประมาณนี้พี่น้อง และนั่นก็สิเป็น เป็นอันนั้น ลักษณะหรือว่าเป็น และนั่นก็สิเป็นร้านที่ว่าเราพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะก็เป็นร้านที่ว่าอยู่ใกล้ๆบ่อนบ่าวแมนไชอยู่เนาะก็ถือว่าเป็น ร้านค้าของชาวจีนที่ว่า มาดำรงชีวิตค้าขายอยู่ อยู่ลาวเนาะ หรือว่า หลายๆท้องถิ่นก็สิมีเนาะพี่น้องมีเบิดทุก เกือบว่ามีทั่วประเทศเนาะถือว่าสำหรับ ร้านค้าขายเครื่อง ของชาวจีนแบบนี้เนาะพี่น้อง หลายๆคนก็อาจสิเห็นแล้วก็คุ้นตากัน อาจสิเห็นในแต่ละท้องถิ่นที่ว่าเป็นสินค้าที่ว่ามีราคาที่ว่าบ่แพง แล้วก็บางอันก็ได้คุณภาพ บางอันก็บางอันก็ตามเกรดพี่น้อง ตามราคา ตัวใดราคาถูกก็เกรดก็บ่ค่อยปานใด ขึ้นกับผู้ชมใช้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีเงื่อนไขมีเงินหลายแหน่ก็ซื้อเครื่องเป็นของไทยเลย ถ้าว่าเงื่อนไขผู้ใดมีเงินน้อยก็ซื้อเครื่องแบบนี้ล่ะพี่น้อง เครื่องแบบร้านค้าของชาวจีนมันก็สิมีตัวเลือก มีอันราคาถูกราคาแพงให้เราเลือกซื้อ ก็สิประมาณนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันคือเก่าพี่น้อง กดไลค์กด Subscribe หั่นล่ะพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้อง พบกันคลิปหน้า สบายดี